รักขมส่งท้ายปี คู่รักคนดังประกาศเลิกกันแล้ว ถือเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีของแฟนๆคู่รักอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างซิมคิวเท เจ้าของช่อง YouTube สุดเกรียนอย่างคิวเทOppa และพิมพ์อินฟลูเอนเซอร์สาวคนสวย หลังล่าสุดคู่นี้เขาได้เลิกรากันแล้ว ซึ่งคิวเทได้ออกมาประกาศด้วยตัวเองผ่านคลิปรีวิวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าการเลิกรากันไม่ได้มีเรื่องราวของการนอกใจ มือที่สามหรือเจ้าชู้ แต่ทั้งคู่ไปต่อกันไม่ได้จริงๆ ต่างฝ่ายต่างก็เสียใจ พร้อมชี้แจงข่าวลือในโลกออนไลน์ไม่เป็นความจริง ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากัน ที่ผ่านมาน้องพิมพ์คอยช่วยเรื่องคอนเทนต์ในช่องมาโดยตลอด โดยไม่ได้เงินเลยวอนอย่าสาดคำพูดหรือคอมเมนต์ร้ายๆใส่น้องพิมพ์ และต้องขอโทษที่ทำให้แฟนที่ชอบคู่เราต้องเสียใจ ยอมรับว่าน้องพิมพ์เป็นคนที่น่ารักมาก ตนเองใช้เวลาอยู่นานเหมือนกัน กว่าจะบิวอารมณ์ให้กลับมาถ่ายได้อีกครั้ง พร้อมทิ้งท้ายขอโทษที่สิ้นปีมาพร้อมกับความเศร้า สัญญาว่าปีหน้าจะกลับมาพร้อมความสนุกสนานเหมือนเดิม ชีวิตผมฝากไว้กับจักรวาลนี้ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ